ไม่ขึ้น เฮ้ยรถลูกใหญ่อะลูกใหญ่ ไม่ขึ้น ไม่พันเลงเบาเดี๋ยววะ แม่สะดุด โอเคครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับ ช่องออต่อไม้นั่งแซงครับวันนี้ก็ รถก็เสร็จยังไม่สมบูรณ์นะแต่ว่าช่างให้มาลองขับดูก่อนนะครับ ตอนนี้ ช่างหมอได้เปลี่ยนหัวฉีดแล้ว แล้วก็ได้ทำทำการ คลายตัวคันเร่งออกครับเพราะว่ามัน คือตอนนั้นแข็งมากเลย หยุดมาเชื่อ เร่งไม่ขึ้นไอ้เหี้ยเอ้ยพอไม่ไปสักที ไม่ขึ้น เอ้ยรถลูกใหญ่อะลูกใหญ่ นี่ลูกลูกใหญ่อะ เอาปัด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  เตะแป๊บเดียวก็ไปอะไรเนี่ยเออ จริงนะ เออเดี๋ยวก็ไปละ เออ คือ คือบอกตอนนี้แม่งคันเร่งโคตรเบาเลยครับ เดี๋ยวเราจะลองบิด บิดกันนะว่ามันจะแบบ แต่ว่าเสียงมัน ไม่ค่อยซื้อเลยแต่ก่อนอะ ไม่ค่อยแบบอะไรวะมันไม่ค่อยแข็งวะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองลากให้มันยาวๆใช่ไหมจะแบบมันจะมีแบบอาการแบบกระเด้าไหม แต่มันลากลากไม่ได้เนาะมัน ที่นี้มันไม่ใช่ที่ลากเกียร์ไง แต่เป็นถนนแบบนี้ยังจะได้เนาะ เออเดี๋ยวถ้าเป็นถนนแบบถนนได้ลากไม่ได้ สามารถลากเกียร์ได้แต่ว่า มันไหลอ่ะ ยังเป็นอยู่อ่ะ กระตุกเลย อืม <coughs> ยังเป็นอยู่ยังเป็นอยู่ ว่าจะเป็นระบบน้ำมันละ คือตอนนี้ช่างบอกยังไม่ต้องจ่ายตังค์นะ คือต้องเอาลองมาขับก่อนว่ามันมียังแบบจะมีอาการไหม ตอนนี้ก็ยังมีนะอาการที่มันกระเด้านะ ผมว่าจะเป็นน่าจะเป็นแบบปั๊ม ปั๊มปีกผมนะ เพราะว่ามันผ่านหลายน้ำมันมันด้วยไงคือผ่านการไล่มันมากพอแล้ว ไหนจะโดนเรกูเลตที่ซื้อต่อเข้ามา แต่ว่าคันเร่งมันเบาจริง เหมือนแบบเดี๋ยวนิดเดียวก็ไปแล้วน่ะ ถ้าเหมือนพวกออนิวอะไรพวกนี้ก็แป๊บเดียวก็ก็พุ่งเลยมั้ง อืม เออถ้าเป็น All New นี่ก็พุ่งเลยนะเป็นกระบะเนี่ย <laughs> โคตรบอกเลยคันเร่ง ช่างทำไมวะลิงมันโคตรแรงเลย เหมือนลูกลูกใหญ่กำลังแบบ พร้อมจะออกเออแบบพร้อมจะกระโดดทุกเมื่อ พร้อมจะบินทุกเมื่อ เนี่ย คือเราถ้าแบบเราไม่ชินกับคลัตช์มือนะมันจะไป อืมเหมือนจะกระพุ่งออกตลอดเวลาเลย ยังไม่สมบูรณ์นะตอนนี้เครื่อง ยังไม่สมบูรณ์เลย รอให้สมบูรณ์ก่อนจะเอาไปเทสให้ดูใหม่ ลิงไวนะ แต่ก่อนนี่ลิงไม่ได้เลย โอเคเดี๋ยวผมทำงานละ